ก่อนอื่นต้องสวัสดีคนอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ หลังจากที่ลองของพี่สมคิดเสร็จนะครับ ก็จะลองของคันของพี่ลิงมากนะครับ กับ ของช่างหนูนะครับ นี่ นะครับ นี่ เสียงคือโหดแท้ ไอ้ลองก่อนนะพี่ลิงเขาลองก่อน
เอาอะฮะแคมเส้น17น่ะตรงนี้เส้น18แล้วทั้งนั้น
อย่ายอมเขานะเราอ่ะ
ไม่ยอมแล้ว
โอเคไปใส่ขุบเลย
เรายอมที่ไหน
ก็120เท่ากันนะเขา125มั้ง
125ลูกเท่าไหร่
ไม่รู้
ลูกชักเท่าไหร่ นี่ชักเดิมลูก150
ของผมชักเท่านี้เนี่ย
โอ้ชักสั้นดีว่ะ
ผมชักสั้น ลองเฉยๆนะครับอันนี้ลองรถก่อนให้พี่ลิงเขาลองรถก่อนนะครับ อันนี้เป็นขุบที่แบบใส่ล้อนะครับนี่เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวใส่ย่ำเทือกนะ
อ๋อว้ายไม่ใช่เอาไว้วิ่งกลับบ้านอ๋อ
เดี๋ยวจะลงในขี้เลนนี่แหละ
เขาใส่ล้อแบบนี้นะครับแถวบ้านผมไม่ได้อย่างนี้ใช้รถยกขึ้นรถเอานะครับ
งานอีกเนี่ยไงท้องเลยไงท้องเลย
อันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะลองใส่ถาดแบบสเต็ปแข่งให้ดูนะครับผม นี่นะครับลองเปลี่ยนถาดให้ดูนะครับทุกคน เหมือนว่าแต่เมื่อกี้ที่ใช้แข่งนั้นใช้เฟือนะครับหรือขุบนั่นแหละลากตามนะครับ แต่นี่ว่าใช้ถาดเปล่านะครับถาดแบบว่าที่เขาใช้แข่งกันเลยนะฮะ
ตอนแข่งกูอะ เพราะว่ากูไปเล่นลอยกันนะ อันนี้มันไม่มีลูกกูอะ แต่ว่าลูกหลอกมันที่ เอาขาดนะโอ้รู้สึกว่าช่างหนูจะได้ใส่ขาดแข็งนะครับ อารมณ์ว่าจะเหมือนนักแข่งหรือเปล่า
ไปไม่ไหว คนขับหนักใคร
หนักใครอ่ะ
ทางตรงเหรอ
ตรงก็ได้เนาะ เพราะเราไม่ชำนาญอ่ะ ผมเก่ง มาเข้าก็ได้แต่
เดี๋ยวจะไปลงที่ตรงนู้นอีกสิ
เราไม่ชำนาญนะดิ
เอาทางตรงก็ได้ น่าจะแข่งทางตรงนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับว่า มาแล้วนะครับผม ระหว่าง120ยันมากับ125คูต้านะครับ ของพี่ลิงกับช่างหนูนะครับผม โอ้ เอาเมื่อกี้เหมือนช่างหนูจะเข้าก่อนนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวรอผมจะรอตรงนี้เลยดีกว่าเนี่ยตรงที่ไม้ปักนะครับเมื่อกี้ ไม่ชัดนะครับผม
รถเข็นมันนี่เอง
ไหน <laughs> เดี๋ยวดูแข่งรถกัน ตอนนี้สลับลูกกันบ้างนะครับ เข้าก่อนเท่าไหร่นะ5 เมตรเข้าสาร ออกมาแล้วอ้าวฉลับฉลับฉลับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งลำใหม่นะครับเมื่อกี้ฉลับนะครับ ก็โอเคนะครับมีคนปล่อย มีคนค่อยปล่อยนะครับทางโน้น เอามา ไป มาแล้ว รอบสองนะครับเมื่อกี้เหมือนช่างหนูจะเข้าไปก่อนประมาณสักหน่อยเดียวนะครับผม แต่ดูรอบสองมั่ง เดี๋ยวดูกันตรงนี้เลยนะครับ อ้าวช่างหนูเข้าก่อนนะครับผม โอเคนะครับรู้เรื่องช่างหนูเข้าก่อนนะประมาณสักครึ่งช่วงรถนะครับ <laughs> ใส่หัวใส่หัว <laughs> ถ้าอีกรอบนึงนะครับไม่ได้ใส่เป็นขุบนะครับผมใส่เป็นถาดแข่งนะครับ กรรมการได้ทำการตัดสิน อยู่ฝั่งโน้นนะครับมีอยู่หนึ่งคน <laughs> มีคนปล่อยรถนะครับฝั่งโน้นไม่ใช่ไม่มีนะครับ <laughs> ถ้าใครแพ้จะโดนเฆี่ยนตูดนะครับ ก็เป็นรอบที่3นะครับรอบสุดท้ายนะครับผม ออกมาแล้ว สลับลู่นะครับ อ้าว อ้าวช่างหนูเข้าก่อนหรือเปล่าเข้าก่อนหรือเปล่าเข้าไปแล้ว โอเคนะครับรู้เรื่องสุดยอด <laughs> <laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจ เอาอมยิ้มไปเม็ดหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปสอบถามนะครับ เป็นไงเป็นไง
โอ้โหครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้ขับรถแข่งเนี่ย
<laughs> ครั้งแรกนะ
มันเป็นอย่างนี้เองเหรอ
อ๋อนี่นะครับมันเป็นอย่างนี้ ดีใจไหม
ครั้งแรกเพราะ
ดีใจไหม
ดีใจไหมสนุกสนุกครับ
สนุกสนุกนะ
สนุกสนุก
เอาไปว่าไม่ซีเรียส
ครับไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสครับ คนขับไม่ซีเรียสแต่ผมไม่ซีเรียสร้อน
ก็ตามนั้นแล้วพี่ลิงก็บอกว่าคัดให้นะ
อ๋อคันไหมเหรอ
มาสอบถาม
ขาดไหมนะครับทุกคน ผมไม่ได้แข่งผมยังเหนื่อยแทนเลยเนี่ยเดินหอบ ก็สอบถามพี่ลิงนะครับ โอเคเนาะแข่งกันเล่นๆนะครับอย่ามีดราม่ากันเนาะ สำหรับพวก
เราออกแต่พานเราไม่ได้ออกพานไง
เป็นแบบแข่งกันสนุกสนาน
ตอนเราออกเราไม่ออกพานเราเลยนะไง ออกพานไม่ได้ไง
เป็น
ลองเครื่องมันเร่งแล้วไอ้ที่หลังมันหมุนนะ
ก็แข่งเหมือนกระชับมิตรนะครับทำความรู้จักกัน สนุกสนุกกันไปนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> ยิ้มยิ้ม <laughs>
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
ไอ้ผมบอกให้เขาเอาเร่งเร่งเราออกเต็มไปเลยน่ะเขาออกไม่เต็มแล้วค่อยมาเร่งทีหลังอ่ะ
อ๋อ อ๋อเอาทีหลัง
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย
ออกแล้วค่อยมาเร่งคืนทีหลัง
ไม่เคยไม่เคยจังหนูไม่เคย
ลิงออกเต็มเลยอ่ะ
อ๋อ
ฝากติดตามไปด้วยนะ
ไปปื้อปล่อยไป
อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็พอสนุกสนานนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ฝากให้ทุกคนดูอย่ามีประเด็นดราม่ากันนะครับก็เป็น
มาม่ายังไม่อิ่มเลย
กระชับมิตรนะครับทำความรู้จักกันไว้เผื่อก็ได้มีเพื่อนฝูงเยอะๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมอีกสักครั้งนะครับสวัสดีครับ